เป็นไผกับภูมิใจในตัวลูกสาวนะคะถ้ามีลูกสาวเทิงเก่งเทิงฉลาดจังสี่พี่น้อง มาเว้าถึงน้องอ๊ะอายสกุณาพรพี่น้องคะทุกวันนี้ยิ่งโตยิ่งฉลาด ยิ่งโตยิ่งมากความสามารถซุมื้อนี้ซอยพ่อจ๋าซอยย่านุทำมาหากิน โพสต์งานพี่น้อง ตื่นขึ้นมาหน้าที่ของอีหลาพี่น้องสังเกตทุกวันนี้อ๊ะอายสกุณาพรตื่นเช้ามาอีหลาสิโพสต์งาน ซอยยาซอยพ่อจ๋าแล้วพี่น้อง ถือว่าเป็นความน่ารักของน้องอ๊ะอายสกุณาพรนะคะ เริ่มโตเริ่มรู้จักทำมาหากิน ได้เลือดพอมาเต็มเต็มๆพี่น้องสำหรับมื้อวานนะคะอีหลาน้อยน้องอ๊ะอายสกุณาพรโพสต์แคปชั่นเด็ด ๆ อีกแล้วพี่น้องคะพร้อม โพสต์งานช่วยพ่อจ๋าช่วยย่านุนะคะอีหลาน้อยโพสต์แคปชั่นแบบนี้ค่ะ อีหลาออกจะน่ารักซื่อๆ เป็นนางฟ้าตัวน้อยๆขนาดนี้ ใครบอกหนูดื้อได้ไง หนูไม่ดื้อจริงๆ แม่แม่ๆขาว่าสันพี่น้อง นี่คือแคปชั่นของอีหลาน้อยมื้อนี้นะคะ พร้อมโพสต์งานช่วยพ่อจ๋ากับย่านุพี่น้องคะค่ำคืนนี้นะคะ แม่แม่ๆอำเภอ แม่แม่ๆบ้านเฉลิมพระเกียรติ ใครอยู่ใกล้ๆมาเจอกันให้กำลังกำลังใจพ่อจ๋ากับย่านุพร้อมอีหลาด้วยกันนะวสันพี่น้องวันที่ แปด กุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ ที่วัดที่วัดบ้านน้อยอำเภอเฉลิมพระเกียรติจังหวัดบุรีรัมย์นะคะ วันนี้ข่าวดีอีกหนึ่งวันนะคะ กลุ่มปิดอีกแล้วพี่น้องคะสำหรับมื้อนี้พี่น้องผู้ใดบ่คันได้ซื้อกลุ่มปิดกะยังทันพี่น้องคะห้ามพลาดเพราะว่าทุกมื้อนี้โมเมนต์สุดน่ารักพ่อจ๋าลูกจ๋าจัดให้ฟินๆเลยพี่น้องคะแล้วสำหรับกลุ่มปิด ปิดก็มีรายเดือนอย่างที่ได้แจ้งไปแล้วนะคะ มาเบิ่งพี่น้องแฟนคลับมื้อเนี่ยเพิ่นเข้ามานะคะ คอมเมนต์เกี่ยวกับเรื่องการซื้อบัตรจองตั๋วพี่น้องคะสำหรับท่านนี้บอกว่าหนูคือคนฉลาดไม่ได้ดื้อค่ะ ดื้อกับฉลาดต่างกันคนละแบบค่ะ คนดื้อจะสร้างแต่ความเดือดร้อน ให้คนอื่นอยู่เสมอ ส่วนหนูคือคนฉลาด จะคอยสร้างแต่ความสุขสนุกสนาน สดใสเริงร่า มีชีวิตชีวา มีแต่ความน่ารักให้กับทุกคนค่ะสันพี่น้อง ดังๆ ปังๆ เฮงๆ รวยๆ นะคะ นางเอกน้อยร้อยล้านของพ่อจ๋าของย่านุ และ เอฟ ซี ทุกๆ คนว่าสันพี่น้องคะอุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยอ้อนได้น่ารักขนาดนี้เลยเหรอคะลูกสาว วันนี้หลานสาวมาโพสต์งานแต่เช้าเลยค่ะ แม่แม่ซื้อแบบเหมาเหมาแล้วค่ะ เข้าไปรอหนูกับพ่อจ๋าในกลุ่มแล้วค่ะลูก คืนนี้แล้วเจอกันหน้าจอนะคะ ลูกสาวคนเก่ง พ่อจ๋า ลูกสาวคนเก่งของพ่อจ๋าย่าจ๋าหลานสาวย่านุเก่งมากๆค่ะ ช่วยขายบัตรเชิญชวนแม่ๆพี่ๆป้าๆเข้ากลุ่มเป็นแล้วค่ะ หนูคือคนฉลาดไม่ได้ดื้อค่ะ ดื้อกับฉลาดต่างกันคนละแบบนะคะ คนดื้อจะสร้างความเดือดร้อนให้กับคนอื่นอยู่เสมอ ส่วนหนูคือคนฉลาดสร้างแต่ความสุขสนุกสนานสดใสนะคะ ร่าเริงมีชีวิตชีวา มีแต่ความน่ารักให้กับทุกๆคนค่ะ ขอให้หนูมีชื่อเสียงโด่งดังไปทั่วโลก และไปทั้งฟ้าทั่วฟ้าเมืองไทยเลยนะคะ เฮงๆ ปังๆ ดังๆ รวยๆ นะคะ ลูกสาวนะคะ พี่น้อง อันนี้คือแฟนคลับ เอฟ ซี เขามาอ่าให้กำลังใจสำหรับหมอลำเสียงวิหก วันนี้หลานน้อยมาโพสต์งานแต่เช้าเลย ย่าซื้อแบบเหมาเหมาแล้วคืนนี้เจอกันหน้าจอนะคะ พี่น้อง สาวน้อยร้อยล้านของพ่อจ๋าไม่ดื้อจ้า มีแต่ความน่ารักจ้านะคะ ดื้อแบบหนูก็ตามประสาของวัยเด็กค่ะลูกแต่บอกได้คำเดียวว่าน่ารัก และหนูมีความรับผิดชอบต่อหน้าที่อย่างดีมากๆ นี่คือสิ่งที่หนูมีในตัว รวมๆคือน่ารักที่สุดในสายตา เอฟ ซี ค่ะลูก อ่า พี่น้อง อันนี้คือบางส่วนที่ออกมา อ่านคอมเมนต์ให้แม่แม่แฟนคลับ เอฟ ซี นะคะ ได้เห็นถึงอารมณ์ของแฟนคลับ เอฟ ซี ของน้องอ๊ะอายสกุณาพรนะคะ ที่ฮักอีหลาอีหลี แล้วน้องอ๊ะอายสกุณาพรเป็นเด็กน้อยที่เก่งมากๆ ฉลาดมากๆ พี่น้อง เป็นอีหยังที่แบบลงโตมากๆสำหรับเด็กคนนี้นะคะ พี่น้องคะซอยพ่อจ๋าทำมาหากิน ซอยยานุได้แล้ว แล้วมื้อคืนพี่น้อง เห็นโมเมนต์พ่อจ๋าลูกจ๋าประทับใจมากพี่น้อง เป็นโมเมนต์ที่สุดพิเศษมากของค่ำคืนที่ผ่านมานะคะ เพราะว่าพ่อจ๋านะคะ จับมือลูกสาวขึ้นเวทีพี่น้อง จับมือลูกสาวเดินขึ้นเวทีคือน่ารักมาก แล้วบอสนกพงศกรหน้าที่ติดดินมากๆสำหรับบอสนกพงศกรสำหรับอ๊ะอายสกุณาพรกับพ่อจ๋าพงศกรมีความเหมือนมีความคล้ายกันเป็นอย่างมากพี่น้อง ลูกสาวก็เป็นคนกินง่ายอยู่ง่ายมื้อคืนเห็นอีหลาน้อยนะคะ เข้าไปไลฟ์สดขายแจ่วบองต๊อกับพ่อจ๋าพี่น้อง ซอยกันทำมาหากินอบอุ่นมากๆเพราะว่าสิเป็นยานุพ่อจ๋าพร้อมน้องอ๊ะอาย รวมทั้งคนในองค์กรบุคลากรหลายๆ คนเข้าไปซอยกันพี่น้อง ขอให้ธุรกิจของบอสนกเฮงๆปังๆเลยพี่น้องคะอบอุ่นเหลือเกิน แล้วอีหลาน้อยก็ซอยพ่อจ๋าพี่น้องทำมาหากิน เป็นคนที่ติดดินมากๆ กินง่ายอยู่ง่าย คือกันกับพ่อพี่น้องคะเหมือนกันกับพ่อจ๋าพงศกร อีหลาเมื่อวานนี่ก็เอาข้าวเหนียวจ้ำแจ่วบองเทกตักแจ่วบองใส่ฝากระปุกแล้วก็ข้าวเหนียวจ้ำจ้ำพี่น้องกินกับบักถั่ว บ้านๆอยู่ง่ายๆ แล้วพ่อจ๋าก็เช่นกันเลยพี่น้อง เป็นบอสที่ติดดินมากๆ เป็นอีหยังที่เรียบง่ายมากๆสำหรับบอสนกพงศกรพี่น้องคะมื้อวานก่อนสิขึ้นเวทีหิวก็หิวพี่น้องคะเบิงมาเบิงมาเบิงบอสระดับการเป็นอยู่ของบอสนกพงศกรเป็นคนที่กินง่ายอยู่ง่ายอีหลีพี่น้องเบิงก่อนขึ้นเวที คนย่างแตกโคบโคบอยู่นั่งซดก๋วยเตี๋ยวพี่น้อง กินง่ายๆก๋วยเตี๋ยวถ้วยเดียวกันแล้วพี่น้อง นี่ ง่ายอีหลีพี่น้องคะกินง่ายอยู่ง่าย เป็นบอสที่เข้าหาง่าย เป็นบอสที่ไม่ยึดติดกับอะไรพี่น้องคะเป็นคนง่ายๆเรียบๆอืมพี่น้องยายสิให้เห็นการเป็นอยู่ของบอสนกพงศกรคือเพิ่นน่ารักอีหลีที่ยายสิชอบเว้าว่าเพิ่นเป็นคนเข้าหาง่าย เป็นคนติดดินเข้าหาง่าย อันนี้คืออุปนิสัยของอ๊ะอายสกุณาพรที่รวมๆคือคล้ายกับพ่อจ๋ามาก มีความเหมือนมีความคล้ายกันมากนะคะสำหรับพ่อลูกคู่บุญคู่นี้พี่น้องคะสำหรับมื้อนี้อย่าลืมไปให้กำลังแรงใจน้องอ๊ะอายสกุณาพรนะคะ พร้อมทีมงานหมอลำเสียงวิหกนกพงศกรนะคะ อยู่ที่วัดบ้านน้อยอำเภอเฉลิมพระเกียรตินะคะ จังหวัดบุรีรัมย์พี่น้องคะสำหรับค่ำคืนนี้นะคะ อย่าลืมไปพบพ้อกับอีหลาน้อยกันค่ะสำหรับวันนี้ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ